ใครทราบบ้างใครทราบบ้างว่าพลังงานคืออะไร
คือสิ่งครับ
ยกยกมือได้ค่ะ
สิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันครับ ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำมันหรืออะไรพวกนี้ครับ
สิ่ง สิ่งที่ใช้ สิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า น้ำมัน มีใครคิดต่างจากเพื่อนบ้างคะ
ครูเขาสั่งอะไรของเขาวะ
รู้มึงไม่ไหนพี่
ไร้สาระพลังงงพลังงาน กระดาษ นี่ เฮ้ย เฮ้ยมึงอ่ะมึงแค่ใช้กระดาษนะเว้ย
สุดยอดแบบอากาศร้อนมาก ต้องเยอะหาอะไรเล่นหน่อยได้แหละโฟม สุดยอดแบบร้อนจริง
โลกหรือไปบอกตำรวจให้เบาพระอาทิตย์หน่อยดิวะ
มันเบามันไม่เท่ต้องบอกไปจับเลยดีกว่าแหมเปรี้ยวเยอะเลยจริง
ไอ้เบียร์มึงร้อนร้อนจริงเหรอ
โคตรๆเลยตอนนี้แบบร้อนมาก
ร้อนจริงอ่ะ
ร้อนมาก
มากมากเลย
มากเลย
อ๋อเอามึงนี่ไปกินไอ้สัตว์ ไปไหน
เมื่อกี้เป็นไรอะสะดุดล้มเหรอ เป็นไรเนี่ย
แดงนิดหน่อยแหละแก
วิ่งมาตกใจมีอะไรเนี่ย
รู้ว่าโรงเรียนเราไม่มีงบประมาณจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
เฮ้ยพวกแก
ฮะ
เรื่องที่พวกแกพูดกันอ่ะมันเรื่องจริงเหรอ่ะที่ว่าโรงเรียนจะไม่มีงบประมาณจ่ายแล้ว
อืม
จริงทำไมอ่ะ
เห็นครูเขาพูดกันอะน่าจะจริงน่าจะจริงมั้ง
ทำไมอ่ะ ก็เอาดิ
มาร่วมมือกันรณรงค์ ต่อโรงเรียนเราจะได้อยู่ต่อไปไง ดีไหมอ่ะ
รณรงค์อะไรหรอ
ปิดปิดไฟ
ก็ประหยัดพลังงานไง
ยังไงอ่ะ
มามา
เออปิดท้ายเออ
โอเค
ไทย
นี้
โย
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา